สวัสดีครับคุณลุงไอทีนะครับ วันนี้เอา power bank มาให้ดูกันครับ สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ใช้มา นานแล้วแหละนะครับ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ พี บี ศูนย์หกศูนย์ นะครับ Cuktech ชาร์จเร็วสูงสุด ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ทั้งเข้าทั้งออก แล้วก็มีชาร์จได้ สี่สิบห้า วัตต์กับพวก ยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ Xiaomi Redmi Poco นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองมา test ให้ดูนิดนึงก็ได้นะครับ ตัวตัว power bank จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เล็ก เอ้ยไม่ใหญ่นะครับ เล็กนิดเดียว อ่ะ ผมเทียบกับหูฟังนะครับ เห็นไหม มันใหญ่กว่าหูฟังหน่อยเดียวเองนะครับ แล้วก็จะมีสายมาให้นะครับ เป็นสาย หก แอมป์นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะ นะครับ ตัวนี้ อุ๊บ ชุบ นี่ นะครับ มันก็จะเป็นหูหิ้วได้นั่นแหละนะครับ ตรงนี้จะมีรู ยู เอส บี Type C อยู่ สอง รูนะครับ สีฟ้าจะเป็นรูที่ชาร์จเร็วและสีดำจะเป็นรูที่ชาร์จช้านะครับ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ มีหน้าจอบอกนะครับ ระดับแบตเตอรี่ที่เหลือ นะ ก็เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดู นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ อันนี้ Xiaomi สิบสี่ Ultra นะครับ เสียบไปปุ๊บนี่ขึ้นเลย แม็ก ห้าสิบห้า วัตต์ พวก Xiaomi Redmi Poco เนี่ย ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ กับ Cuktech เนี่ย สบายๆนะครับ อันนี้ เอส ยี่สิบห้า Ultra นี่ SFC สองจุดศูนย์ นะครับ ขึ้นสบายๆ ตัวนี้ เพราะผมใช้กับ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ จริงๆก็ใช้มาตั้งแต่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นั่นแหละนะ อ่า หนึ่ง สอง อ่า ไอคูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> อ่ะ เอา ไอคู แซด เก้า เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ไอคูเนี่ยต้องรอแป๊บนึงนะครับ ไอคูที่รองรับ ส่วนใหญ่มันก็ใช้ได้หมดแหละนะครับ ไอคูปี สองพันยี่สิบสี่ กับ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ มันจะเป็น เอ่อ นี่ขึ้น flash charge แล้วนะครับ มันจะเป็นโปรโตคอล ufcs นะครับ ก็คือ พี พี เอส นั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ ตัว พวก เอ็กซ์ สองร้อย Pro ไอ คิว สิบสาม ไอ คิว สิบสาม มันไม่ต้องพูดถึงมันมากนะครับ มันชาร์จเร็ว รองรับ พี พี เอส ถึง หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยเลยนะครับ ก็มันใช้ได้อยู่แล้วแหละนะ ก็มียี่ห้ออื่นอย่างเช่น Honor นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี Oppo นะครับ Oppo ก็ใช้ได้ สี่สิบห้า วัตต์ได้เหมือนกันนะครับ รุ่นใหม่ๆนะ ต้องบอกก่อน เฉพาะรุ่นใหม่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ power bank Cuktech ครับ มีมอกแล้วศูนย์ไทยนะครับ อุดหนุนศูนย์ไทยเขาจะได้ เอารุ่นใหม่ๆเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็มันมีประกันมันถูกกฎหมายนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ power bank นะครับ Cuktech number six นะครับ พี บี ศูนย์หกศูนย์ นะครับ หกพัน มิลลิแอมป์ ห้าสิบห้า วัตต์ แม็ก